สวัสดีค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษายุคใหม่ ไทยแลนด์ 4.0 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน
วันที่ 9 มิถุนายน 2560 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมพระมิ่งเมือง นายประสบสุขหีบแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นประธานเปิดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 3 ปีการศึกษา 2560 โดยในช่วงเช้ามีการมอบทุนการศึกษา 1 เดือนสำคัญ 1 วันพิเศษ จากข้าราชการในสังกัดให้กับนักเรียนยากจนไม่เกี่ยวกับการเรียนดีจำนวน 11 ทุน
กลามะระกอที่พ่อนั้นหวานอยากปลูกไม่นานลูกโตน่าดู
ต่อจากนั้นเป็นการทดสอบความรู้ออนไลน์ e-testing ผู้บริหารสถานศึกษา เรื่องการบริหารจัดการโรงเรียน การประกันคุณภาพการศึกษา หลักสูตรการศึกษา การวัดประเมินผล การศึกษาปฐมวัย และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนจำนวน 20 ข้อ โดยมีนายชัยยาอาการวังศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ และการประชุมตามระเบียบวาระ
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุมกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพอกลับมา
ส่วนในช่วงบ่ายมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอกระบวนการวิธีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้บริหารสถานศึกษาในรอบเดือนที่ผ่านมา และแบ่งกลุ่มวิเคราะห์ปัญหาชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ร่วมกัน ตามการแบ่งกลุ่มศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 12 ศูนย์
แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปครานี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง
เรา PLC กันเต็มรูปแบบเราได้ปัญหานะครับเป็นปัญหาของแต่ละระดับชั้นนะครับป .1 ป .3 ป .6 แล้วก็ม .3 นะครับในการ PLC รอบต่อไปนะครับเราจะนำปัญหาเหล่านี้นะครับไปหาวิธีการรูปแบบแล้วก็สร้างเครื่องมือที่จะ แก้ปัญหานะครับที่เราเจอนะครับที่จะพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาในระดับชั้นแต่ละชั้นนี้ได้อย่างไรนะครับ
หลักการที่ให้มันไม่ใช่ กฎตายตัวมันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด วิธีการที่ดีที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะไปคิดในพื้นที่ในหน้างาน พบปัญหาอะไรสิ่งอะไร ยังไงก็พยายามช่วยกันแก้ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าปัญหาที่มันเกิด ก็อยากให้สะท้อนภาพตรงนั้นนี่ออกมาให้พวกได้รู้ได้เห็นเหมือนกับ เราคุยกันในวันนี้ วงเสวนาในเรื่องวิชาการอยากให้เกิดขึ้นกับผอ.โรงเรียนมากๆผอ.โรงเรียนต้องรู้งานวิชาการทุกเรื่อง เพราะว่าท่านหน้าที่ของท่านก็คือเรื่องของคุณภาพ ถ้าไม่รู้งานวิชาการนั้นมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ผมจึงมอบภาระความสำคัญตรงนี้ให้กลุ่มนิเทศ เรื่องแรกคือเรื่องสอบตอนเช้าเคาะสนิม ตอนบ่ายจะเอาเรื่อง PLC เรื่องวิชาการ ในส่วนงานราชการนั้นก็จะแจ้ง เท่าที่เราได้รับทราบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาประชุมนะครับ อยากให้เวทีแห่งนี้เป็นเวทีของวิชาการ เพื่อที่จะนำเอาความรู้เหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้เล่ากันฟัง ไปสู่เด็กไปสู่ ครูผู้สอน
e-testing เป็นนวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาขึ้นเป็นโปรแกรมทดสอบความรู้ความสามารถผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถเลือกเวลาสอบได้ทุกที่ทุกเวลา
แม่ อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใคร
โดยสอบเสร็จ ผู้สอบสามารถรู้ผลสอบได้ทันที จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้ผู้บริหารสถานศึกษา
พอไปครานี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ
ครู และนักเรียนที่มีช่วงเวลาไม่ตรงกัน ได้มีเวลาทำงานร่วมกันมากขึ้น
แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้
สามารถวัดประเมินผลตนเองได้ตลอดเวลาไม่เสียเวลางาน
แกล้งหลับไปสงสารแม่จัง
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการภาครัฐ ช่วยลดกระดาษค่าใช้จ่าย และสามารถประยุกต์ใช้ในการวัดประเมินผลนักเรียนได้หลาย
ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยามอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง
ๆครั้ง นอกจากนี้ ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ใช้โปรแกรมมีความสุขและสนุกกับการทำบทเรียน
ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา
จากการวัดประเมินผลการใช้งานในระบบ ผู้บริหารใช้เวลาในการรายงานผล ภายในเวลาที่กำหนดกว่า80%และมีความพึงพอใจกว่า90%นอกนั้นเกิดจากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตล่าช้า
สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอปลาคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกับ
e-testing จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุมกระดังงาเลื่อยสูงประตู
3 ให้ความสำคัญ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ และประสิทธิผลให้เกิดขึ้นกับนักเรียน
ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับ
ครูและผู้บริหารสถานศึกษาในยุคไทยแลนด์ 4.0
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุมกระดังงาเลื่อยสูงประตู
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3
ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา